สวัสดีค่ะ มาพบกับดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำวันอังคารที่ 1 ธันวาคม 2563 นะคะการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะนำมาฝากกันทุกวัน วันนี้สำคัญนะอังคารที่ 1 ธันวาคม 2563 เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สีมงคลค่ะนะสีมงคลประจำวันอังคารนี้นะคะสำหรับทุกท่านไป ปรับใช้นะคะสำหรับเสริมดวงในเรื่องต่างๆที่เราต้องการเสริมนะคะต้องการเสริมดวงในเรื่องความรักใช้สีแดงนะคะต้องการเสริมดวงในเรื่องของการงานความสำเร็จต่างๆใช้สีดำสีม่วงนะคะ เสริมดวงในเรื่องโชคลาภการเงินใช้สีส้มค่ะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้นะคะสีเหลืองกับสีขาวนะคะ มาเริ่มดูกันเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้าง คนเกิดวันอาทิตย์นะคะเลขนำโชคของคุณนะคะ10ค่ะ10นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะอังคารที่1ธันวาคม 2564เนี่ยสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเรื่องของการเงินของคุณดีมากคุณได้หน้าไพ่ดีทั้ง3ใบเลยนะคะบ่งบอกถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะมันอาจจะไม่ถึงกับว่าอุ้ยโดดเด่นในเรื่องของ โชคลาภการเสี่ยงโชคอะไรมากมายแต่ว่าการเงินของคุณตอนนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะอาจจะเป็น จากที่เคยมีปัญหามามันก็จะดีขึ้นดีขึ้นจะมั่นคงมากขึ้นนะคะการเงินคล่องตัวมากขึ้นเพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากจะแนะนำในเรื่องการเงินก็คือ ควบคุมรายจ่ายนะคะให้น้อยกว่านี้นิดนึง <laughs> คือบางทีเราจะจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ซื้อของใช้ของดีของแพงหรือบางทีเราอาจจะควบคุมตัวเองเรื่องรายจ่ายไม่ค่อยได้นะคะถ้าเราสมมติว่าเราควบคุมตรงนี้ได้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะดีมากแล้วก็จะมั่นคงมากด้วยนะคะการงานก็ดีนะคะประสบความสำเร็จนะคะคุณได้ใช้ศักยภาพตัวคุณเองเต็มที่แล้วคุณนะคะ มุ่งมั่นในเรื่องของการงานมุ่งมั่นในเรื่องของความสำเร็จมากเลยทีเดียวในวันนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคไปหมดเลยนะคะไม่ว่าการงานหรือการเงิน ความรักก็ดีเช่นเดียวกันสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ คนโสดนะน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะวันนี้เพราะฉะนั้นแต่งสวยแต่งหล่อออกจากบ้านนะคะ จัดการดีๆเสื้อผ้าหน้าผมนะเตรียมพร้อมรับโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเพราะว่าบางทีมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเรานะคะเราเตรียมพร้อมตั้งแต่ออกจากบ้านนะ อาจจะช่วงเดินทางไปทำงานหรือยังไงก็ตามแต่นะโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงดีแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของความอืดๆเอื่อยๆจืดชืดอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้น แนะนำคนเกิดวันอาทิตย์คุณต้องมีการปรับนะคะ ตัวคุณปรับด้วยแฟนคุณปรับด้วยนะคะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาต่อไปได้นะคะปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะเราเคยทำแบบไหนต้องทำอะไรที่มันแบบว่าแตกต่างแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะมีความ ตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้นนี้มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก้าวต่อไปได้ไม่ใช่แบบว่า ความรักความสัมพันธ์นิ่งอยู่กับที่จืดชืดน่าเบื่อเหมือนเดิมทุกวันอันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้เป็นคำแนะนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับวันนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันจันทร์นะคะ1770นะคะ1770อ่ะพิจารณาดูนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะวันนี้นะอาจจะเป็นวันที่คุณค่อนข้างที่จะทำอะไรสบายๆนะคะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามานะคะข่าวดีสิ่งดีๆคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วล่ะว่าโอเค สิ่งนั้นเราก็อยากจะทำอันนี้เราก็คิดว่าเราจะทำโครงการคุณจะเยอะโปรเจกต์เยอะนะคะวันนี้แต่อาจจะต้องคิดแล้วก็ใคร่ครวญให้รอบคอบกว่านี้หน่อย คือน่าจะยังไม่ได้ปฏิบัติจริงนะคะแต่มันจะเป็นไอเดียของเราไงนะคะคุณจะเริ่มมีโครงการมีความคิดดีๆความคิดสร้างสรรค์เริ่มมองเห็นอนาคตแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการวางแผนหน่อยดังนั้นแม่หมอมองว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่คุณจะรู้สึกดีคุณรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าเริ่มมีความหวังในเรื่องของการงานในเรื่องของความสำเร็จแล้วนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะ ต้องรอจังหวะดีๆสักหน่อยนะคะแต่โดยรวมแล้วมันดีไงมีแต่เรื่องดีๆข่าวดีๆเข้ามานะคะวันนี้ การเงินนะคะมีแต่เรื่องอยากจะใช้อยากจะจ่ายต้องบอกว่าวันนี้ จ่ายในส่วนที่ไม่ค่อยจำเป็นนะคะ <laughs> มีแต่เรื่องอยากใช้อยากช็อปนะคะต้องควบคุมให้ดีนะ แต่บางท่านบอกว่าแม่หมอมันวันที่1นะ หลายๆท่านเงินเดือนออกนะคะก็ต้องจ่ายต้องช็อปหน่อยก็พอดีพอดีนะคะเอาที่จำเป็นเนาะอนาคตมันก็ไม่แน่นอนเราไม่รู้ว่าเรื่องเงินเงินทองทองอะไรมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็ดูแลให้ดีด้วยความรักสบายๆนะคนโสดเนื้อหอมมีคนโน้นมาพูดคนนี้มาคุยนะคะคุณเองคุณก็คุยไปเรื่อยเปื่อยของคุณอะยังไม่คิดว่าฉันจะต้องไปแบบว่าต้องรีบมีแฟนหรืออะไรคุณรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ดีแล้วมีความสุขแล้วนะคะ คนมีแฟนนะคะค่อนข้างจะใช้ชีวิตตามใจตัวเองนะอาจจะเป็นตัวเราหรือแฟนเราก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะตัวไม่ติดกันต่างฝ่ายต่าง ใช้ชีวิตตัวเองไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวไปคนเดียวนะคะไม่ได้ตัวติดกันแต่ว่าแม่หมอถือว่าความรู้สึกดีๆน่าจะยังมีอยู่ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าโอเคละกลัวมันจะห่างเกินไประหว่างเรากับแฟนก็คุยเยอะๆนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นวันที่แฟนเราเขาอาจจะอยากมีเวลาส่วนตัวซึ่งบางทีเราต้องยอมรับแล้วก็ให้อิสระเขาบ้างนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นขึ้นเนาะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารนะคะ 2021 ค่ะนะชอบไหมนะคะวันนี้ 2021 สำหรับคนเกิดวันอังคาร การงานดีนะคะวันนี้ขยันขันแข็งนะคะสนุกสนานตัวคุณเองกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานมากอาจจะเป็นวันที่คุณต้องวิ่งออกข้างนอกค่อนข้างเยอะนะคะทำงานข้างนอกมากกว่าที่จะอยู่ในออฟฟิศนะคะส่วนคนที่ปกติ ไม่ได้ออกไปไหนค่ะต้องอยู่ในออฟฟิศตลอดก็จะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าคุณสนุกกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะ เหนื่อยแต่ว่าไม่คารนานะคะตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณสนุกด้วยมีอะไรตื่นเต้นให้ทำนะคะอาจจะต้องวิ่งเต้นตามเรื่องงานเยอะหน่อยนะคะในวันนี้ การเงินนะคะถือว่ามีเรื่องดีๆข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะในวันนี้สำหรับคนเกิดวันอังคารจะบอกว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็อาจจะมีดวงเสี่ยงโชคดวงโชคลาภนะคะสำหรับ คนที่ เขาเรียกว่าบุญเก่าหนุนนำบุญปัจจุบันหนุนเนื่องแบบเยอะๆหน่อยนะคะเพราะมันเป็นไพ่ ของการที่แบบว่าสะสมบุญมาเยอะนะดวงคุณก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะบางทีเราอาจจะ ต้อง เผื่อในเดือนถัดไปงวดถัดไปเนาะนะคะทำบุญเยอะๆนะคะแล้วผลบุญมันจะหนุนนำให้แบบว่ามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นโชคลาภก็จะได้แบบว่ามีการส่งเสริมโชคลาภด้วยนะคะแต่ต้องบอกว่ามันเป็นวันที่ดีของคุณนะคะคนเกิดวันอังคารมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะการงานการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะข่าวดีสิ่งดีๆการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามาเต็มไปหมดวันนี้นะคะทำอะไรก็ดี ความรักคนโสดนะคะคุณก็มีคนคุยนะคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขคุณมีความสบายใจนะอาจจะเริ่มคิดถึงการที่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะอาจจะคุยกันมากขึ้นมีความรู้สึกดีๆมีคนถูกใจเข้ามานะคะส่วนคนที่ไม่มีคนคุยคุณก็จะรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับชีวิตดีนะคะมีความสุขกับการทำงานกับการมีเป้าหมายในชีวิตที่ไม่ได้หงอยเหงาเศร้าสร้อยอะไรเลยอุ้ยมีความสุขมากค่ะวันนี้นะคะ คนมีแฟนก็เช่นเดียวกันนะคะวันนี้นะอาจจะได้พูดคุยตกลงกันในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะต่อให้ไม่แต่งงานแต่ว่าคุณจะมีชีวิตความรักที่ดี <coughs> อาจจะได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันนะคะมันมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ เลขนำโชคของคุณ87นะคะ87เพียงแต่ว่าในวันนี้คนเกิดวันพุธเรื่องของการเงินของคุณไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะอาจจะมีเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับรายจ่ายบางอย่างหรือรายรับที่ไม่ตามเป้านะคะแต่โดยรวมแล้วนะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่ารู้สึกผิดหวังรู้สึกไม่พอใจในเรื่องการเงิน อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแบบหนักหนาสาหัสนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเราที่มันผิดจากที่เราคาดหวังเพราะฉะนั้นเราน่าจะลดความคาดหวังในเรื่องของการเงินเราลงบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธก็จะทำให้สบายใจมากขึ้นนะคะ ส่วนการงานเนี่ยดีมากนะคะ ความสำเร็จนะความสมหวังหรือการสามารถจัดการการงานได้แบบว่า ตามที่เราต้องการนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณได้ใช้ศักยภาพของตัวเองเต็มที่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงความสามารถนะคะได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ได้ทำงานร่วมกับคนเก่งๆเราก็จะได้เรียนรู้จากเขานะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูโอเคไปหมดเลยเรื่องงานนะคะ ความรักนะคนโสดวันนี้ไม่ค่อยสนใจความรักเท่าไหร่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมุ่งไปที่เรื่องของการงานมากกว่าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับความรักไม่อยากวุ่นวายนะคะวันนี้ก็เอาตัวรอดในเรื่องงานเอาตัวรอดจากเรื่องราวเก่าๆหรือพยายามที่จะใช้ชีวิตเราต่อไปมากกว่าที่จะไปสนใจเรื่องความรักนะคะ คนมีแฟนค่ะคนมีแฟนเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะต้องระมัดระวังให้ดีนะบางทีงานเหนื่อยนะหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเจอในแต่ละวันในวันนี้นะคะรวมถึงแฟนเราด้วยมันจะทำให้แบบว่าพอเวลามาพูดมาคุยกับแฟนนะคะระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันไม่ตรงกันแล้วก็พอได้เริ่มมีประเด็นอะไรขึ้นมา มันจะไม่มีใครยอมใครนะคะอาจจะมีการงัดข้อกันบ้างถกเถียงกันบ้าง หลีกเลี่ยงไว้ก่อนดีกว่านะคะคือเรากลัวว่าบางทีต่างคนต่างเหนื่อยแล้วมันจะทำให้แบบว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ดีนะคะอันนี้ฝากไว้ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ1847นะคะ1847นะ ในเรื่องของการงานไม่สบายใจเท่าไหร่นะคะคือจริงๆงานคุณอะ ไปได้ด้วยดีอยู่นะคะไปได้ด้วยดีมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแต่ว่าวันนี้คุณค่อนข้างที่จะคิดมากกังวลอ่อนไหวกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงเราค่อนข้างที่จะคิดในแง่ลบอาจจะเป็นเพราะไม่มั่นใจตัวเองหรือมันเป็นช่วงวันที่อ่อนไหวอ่อนแอของเราก็เลยแบบอะไรก็คิดแล้วก็ทำงานอย่างไม่มีความสุขดังนั้นปรับที่ ความรู้สึกความคิดของเรานะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีคิดบวกให้มากกว่าลบแล้วก็พยายามปล่อยวางนะแล้วก็บางทีในเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานบรรยากาศการทำงานต่างๆพยายามกระฉับกระเฉงแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีชีวิตชีวาให้มากขึ้นนะคะอย่าไปคิดอะไรในแง่ลบแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากก็จะทำให้ทำงานมีความสุขมากขึ้นนะคะ การเงินไปได้ด้วยดีนะคะเงินมีความมั่นคงเป็นเงินจากการทำงานนะคะดังนั้นก็ถือว่า วันนี้นะเรื่องเงินเงินทองทองไม่ได้สร้างปัญหาให้เรานะคะใครที่อยากจะเสี่ยงโชคอะไรก็ตามแต่ก็ตามกำลังทรัพย์นะคะเพราะว่ามันไม่ได้เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ถือว่า โอเคละถูกหวยก็มีความสุขสบายใจไม่ถูกก็มีความสุขเหมือนเดิมนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะคนโสดก็ค่อนข้างที่จะอาจจะดูใจใครบางคนอยู่เนาะ หรือบางทีอาจจะอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบอาจจะไม่สบายใจเท่าไหร่สองจิตสองใจว่าฉันจะเปิดเผยฉันจะบอกเขาดีไหมนะหรือฉันจะลุยกับคนนี้หรือว่า จะเลิกทีละสักทีอะไรบางคนก็มีเรื่องเล่าเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องคือมันเป็นวันที่ก็วุ่นวายใจในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้สร้างปัญหาอาจจะไม่ถึงกับเครียดไม่ถึงกับกดดันแต่ว่ามันก็ ทำให้เราวุ่นวายใจเล็กๆน้อยๆในระดับหนึ่งว่าจะเอายังไงกับตัวเองดีเอายังไงกับความรักเอายังไงกับใครบางคนนะคะก็ต้องตัดสินใจกันดูนะคะ คนมีแฟนนะคะคนมีแฟนวันนี้อาจจะมีเรื่องราวของการส่องกันหน่อยระหว่างเรากับแฟนเรานะคะอาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ จริงๆไม่อยากให้คิดมากความสัมพันธ์ของคุณมันก็มั่นคงดีอยู่นะคะคือบางทีเราไปส่องเขามากๆมันก็ทำให้ยิ่งระแวงนะคะเผลอๆบางทีเขาจะไม่ชอบด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นดูนิสัยแฟนคุณดีๆ ว่าเขารักความเป็นส่วนตัวของเขามากไหมนะคะหรือบางทีเราไปจับผิดเขาเกินไปหรือเปล่าประมาณนี้หรือบางทีบางท่านถ้าความสัมพันธ์ดีๆไม่มีปัญหาอะไรเลยเราไม่เคยระแวงแฟนนะเราเชื่อมั่นในกันและกันวันนี้อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าว้าวแล้วก็มีความสุข มากๆด้วยนะอาจจะเป็นเราเซอร์ไพรส์แฟนนะวางแผนเซอร์ไพรส์กันนะให้มันตื่นเต้นหน่อยนะคะหรือบางทีแฟนก็วางแผนเซอร์ไพรส์เราก็ตื่นเต้นแบบว่ามีความสุขยินดีบางทีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานประมาณเนี้ยนะคะเป็นไปได้นะคะอันนี้ก็เลกันดูดีๆนะ โอเคค่ะ คนเกิดวันศุกร์จ้า โอ้คนเกิดวันศุกร์นะคะเลขนำโชคก่อนเนาะเลขนำโชคของคุณนะคะ1914ค่ะ1914เรื่องของการงานนะคะวันนี้โดดเด่นมากคนเกิดวันศุกร์นะคะความสำเร็จความสุข ความสมหวังนะคะหลายสิ่งหลายอย่างจะมีโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องการงานของคุณนะคะทำอะไรก็ดีแล้วคุณจะโดดเด่นมากนะคะในงานที่คุณทำนะคะได้นำเสนองานก็จะโดดเด่นได้รับความเชื่อใจแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะคือทำอะไรคุณก็จะเด่นขึ้นมากว่าเพื่อนน่ะเนาะก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะวันนี้ดีสุดๆ การเงินนะอาจจะต้องประหยัดใช้ประหยัดจ่ายหน่อยนะคะ คือบางทีอนาคตเรื่องการเงินมันไม่แน่นอนนะจริงอยู่แหละวันนี้คุณไม่เดือดร้อนวันนี้อาจจะมีเงินเข้ามาเยอะนะคะแต่ว่าเรายังคงต้องดูแลนะให้มันสมดุลนะรายรับรายจ่ายนะวางแผนดีๆจะเก็บยังไงจ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอนาคตต้องบอกว่าการเงินคุณมันยังไม่นิ่งดังนั้นวางแผนให้รัดกุมด้วยนะคะ ความรักนะคนโสดน่าจะอาจจะมีคนมาคุยหรือมีการเริ่มต้นใหม่ๆเนาะหรือพิจารณาใครบางคนอยู่แต่ท่าทีไม่ว่าท่าทีเขา <coughs> หรือว่าความรู้สึกเรานะคะมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอแนะนำว่า โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการงานความมั่นคงของเรามากกว่าที่จะไปโฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะมันไม่คืบหน้านะคะ คนมีแฟนนะคะยังคงทำงานเยอะความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะอาจจะนิ่งๆเงียบๆแต่ว่ามันก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะ พยายามหาอะไร สนุกสนุกนะคะหรือทำกิจกรรมร่วมกันนะพูดจาหวานๆกันบ้างนะคะให้มันมีเซอร์ไพรส์บ้างอย่าให้มันนิ่งจนเกินไปถึงแม้เรารู้แหละว่า เรากับแฟนเราก็มั่นคงดีไม่ได้มีปัญหาซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหานะแต่ว่าไอ้ความไม่มีปัญหาเนี่ยคือปัญหาเพราะว่าบางที มัน จะนิ่งแล้วจืดชืดแล้วก็จะอยู่ในที่เดิมๆนะต่างฝ่ายต่างทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองมันก็จะมีแต่เงินแต่ว่าความสุขมันอาจจะไม่ได้ ตื่นเต้นหวือหวานะคะอันนี้ลองพิจารณาดูเนาะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันเสาร์นะคะ52ค่ะ52นะคะ ในเรื่องการงานนะคะวันนี้ก็ต้องลุยหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์อาจจะมีความวุ่นวายมีหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจนะคะ บางท่านนะคะอาจจะมีความเห็นที่ขัดแย้งกันระหว่างเพื่อนร่วมงานนะคะหรือความเห็นที่ขัดแย้งกันระหว่างเรากับคนรอบตัวนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็วุ่นวายก็ต้องจัดระบบระเบียบให้ดีนะคะมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเท่าไหร่นะต้องควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกควบคุมคำพูดคำจานะคะคือมันค่อนข้างที่จะเป็นวันที่อีลุงตุงนางอ่ะ <laughs> อันนั้นอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะก็ต้องบุกต้องตะลุยต้องแบบว่าพยายามจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่กับร่องกับรอยหน่อยนะคะ อาจจะงัดข้อกับคนอื่นๆด้วยนะคะวันนี้มีอะไรที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะก็พิจารณาดูเนาะเอาให้มันแบบว่าสงบสงบหน่อยให้งานมันราบรื่นคือบางทีถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันนะคะมันจะทำให้การทำงานเป็นทีมมีปัญหา จะมีปัญหาในเรื่องของความล่าช้าด้วยนะคะก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะคะแต่ว่าปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาจุกจิกอะค่ะถ้าเราจัดระเบียบดีๆวางแผนให้รัดกุมทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะทำงานให้มันเป็นทีมเนาะร่วมมือร่วมใจกัน ในส่วนของการเงินนะคะก็มีปัญหาให้ต้องจัดการบ้างแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเป็นปัญหาใหญ่นะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องวางแผนการเงินให้มันดีกว่านี้นะคะมีการตัดสินใจที่การจะตัดสินใจซื้อตัดสินใจ เก็บหรืออะไรก็ตามแต่การใช้เงินของคุณนะคะต้องดูพิจารณาเป็นเหตุเป็นผลนะคะไม่ใช้อารมณ์ในการใช้เงินเนาะ ส่วนความรักนะคะคนโสดก็เหมือนกับว่าอาจจะมีคนคุยเนาะแต่ว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะยังเป็นการคุยทางไกลเป็นการคุยที่ไม่ได้มีความคืบหน้าเป็นการคุยที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้มากกว่าคำว่าเพื่อนนะคะก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆก่อนรู้สึกว่าแบบนี้ก็ดีแล้วนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันอยู่ตรงจุดนี้โดยที่ยังไม่ต้องพัฒนาก็จะเพิ่มความมั่นใจให้เราหรือบางท่านกำลังคิดอยู่ก็ได้ว่า ตกลงเราชอบกันจริงไหมตกลงเราจะพัฒนาหรือเปล่าก็กำลังคิดกำลังใคร่ครวญอยู่นะคะส่วนคนมีแฟนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางระยะห่างไม่มีเวลาให้กันนะคะก็ ดูกันต่อไปนะคะดูกันต่อไปถามว่าแล้วความสัมพันธ์ตอนนี้มันมั่นคงดีอยู่หรือเปล่านะคะมันมั่นคงดีอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะกังวลใจหรือกำลังไม่แน่ใจว่าจะไปต่อดีไหมอาจจะด้วยปัญหาทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือบางทีเวลาไม่ตรงกันหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันวุ่นวายในใจคุณแต่แม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆที่บางทีเราก็อาจจะคิดมากไปเองด้วยก็ได้นะคะลองพิจารณาดูนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะดวงคนเกิดทั้ง7วันนะคะประจำวันอังคารที่1ธันวาคม2563นะคะวันสำคัญวันพิเศษก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะโอกาสหน้าค่ะกลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ